สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้เนี่ยมาพบกับผมนะครับ เสือป่า Channel ครับผม วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะขึ้นไปตามหาน้องคนป่าที่เล็กเนี่ยเจอนะครับผม ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปนะ ผมก็ถามทางจากเล็กละ เล็กก็ชี้ทางให้ผมนะ ผมก็เดินตามที่เขาบอกขึ้นมานะครับผม ไม่รู้วันนี้เนี่ยจะเจอน้องคนป่าคนนั้นหรือเปล่า ผมเนี่ยได้เอาพวกสัมภาระ พวกมาม่า แล้วก็ปลากระป๋องเนี่ยขึ้นมาให้น้องนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะ ก็โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมานะ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มาเพียงคนเดียวนะครับผม วันนี้ไม่ได้มีใครมาเป็นเพื่อนเลยนะ เนื่องจากวันนี้เขาติดธุระกันนะครับผม ส่วนน้องๆ ผมเนี่ยก็ไปโรงเรียนกันนะ น้องชายผมเนี่ยแล้วก็หลานชายเนี่ยไปโรงเรียนกันนะครับ ส่วนน้องคนป่าเนี่ยก็วันนี้ก็อยู่ที่กระต๊อบบนเขานะ ที่ผมเนี่ยพามาอยู่นะ เย็นนี้เนี่ยผมเนี่ยจะขึ้นไปรับเขาลงมานะครับผม ก็เขาเนี่ยนั่งรอน้องสาวเขานะ อันนี้ก็กำลังขึ้นไปนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางมานะ ก็ผมก็เดินตามที่เล็กบอกมานะครับ ไม่รู้ว่าถูกทางหรือเปล่านะ นี่ผมก็ได้มีมีดมาป้องกันตัวแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ เพราะอยู่กลางป่าแบบนี้ เฮ้ย นี่มันรอยอะไรอะ รอยอะไรไม่รู้นะครับผมนี่ รอยอะไรอะ ร่องรอยเห็ดหรือเปล่า หรือว่าเป็นรอยหมูป่านะครับ เนี่ยมีรอยขุดเต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาขุดอะไรกันนะครับ โอ้ น่าจะเป็นเห็ดนะ ใช่ ใช่ น่าจะเป็นเห็ด เพราะยังมีกลิ่นเห็ดเน่าอยู่เลย ใครมาเจอไม่รู้นะครับ โชคดีมากเลย หมู่นี้หมู่ใหญ่ด้วยนะ เห็ดหมู่นี้เนี่ย ใครเจอไม่รู้นะครับ เนี่ย ไอ้แบบนี้นะครับ ถ้ามาขุดปีหน้าเนี่ยก็ยังเจอนะ ก็คือมันจะขึ้นใหม่ที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ เขาขุดไปหมดละ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลย รอยอะไร อ๋อ ไม่มีรอยอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่เล็กบอกให้ผมนะ ก็คือทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ หรือว่าผมจำทางผิดกันแน่ เฮ้ย เฮ้ย ผมจะมาผิดทางนะ เหมือนจะหลงทางนะครับผม ใช่ทางนี้หรือเปล่า เล็กบอกว่าจะมีกอไผ่ให้เดินเข้าไปทางกอไผ่นะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปเนี่ยจะเจอที่พักน้องเนี่ยอยู่ข้างในนะครับผม ก็เดินเข้ามาตามที่เขาบอกนะ ที่นี่เนี่ย ผมมาถูกทางหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนผมจะหลงทางนะ ผมว่าเนี่ยผมหลงทางนะครับผม ทางที่เขาบอกเนี่ย จำคร่าวๆว่ามีต้นไผ่ เขาบอกไผ่สองต้น แล้วก็มีก้อนหินทางเข้า ใช่ทางนี้หรือเปล่า จะทำสัญลักษณ์ไว้นะ เผื่อเราหลงทางนะครับ ทำสัญลักษณ์ไว้ เผื่อเราหลงทางเนี่ยจะได้กลับมาถูกนะครับ เดี๋ยวลองเดินออกไปทางที่ผมมากันดูนะ หรือว่าผมหลงทาง ต้องกลับไปดูทางที่ผมเดินมานะ เผื่อผมเดินเข้ามาทางผิดนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นทางนี้นะ ที่เขาบอกมีก้อนหินแล้วก็กอไผ่นะ น่าจะทางนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหม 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 นี่ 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 เขาทำพิธีอะไรบางอย่างนะ กลางป่าแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับนี่ เฮ้ย เขาไหว้ทำพิธีอะไรอะ เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมนั่งดูอยู่ใกล้ๆกันนะ ผมยังไม่อยากเข้าไปใกล้นะครับ เดี๋ยวเกิดอันตรายนะ แอบดูนะ เขาอยู่คนเดียวนะครับ เขาไหว้ทำพิธีอะไรไม่รู้นะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นกันไหมครับ หัวหมูด้วยนะ ใช่หัวหมูเปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีกระดูกนะ กะเมอ นิ่งอะนะ กะเมอ มันนั่นแหละ กะเมอ กะเมอ เฮ้ย เหมือนเขากราบบูชาอะไรสักอย่างนะ กลางป่าเลยนะครับ เฮ้ย กะเมอ มันนั่นแหละ ผมถามเขาไม่ตอบผมเลยนะ เหมือนอะไรเข้าสักอย่างนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นร่างทรงนะ ความเชื่อของคนในหมู่บ้านนะ ผมว่าแบบทรงแบบนี้น่าจะเป็นร่างทรงนะครับ เขาไหว้บูชาผีหรือเปล่า มีหัวหมูแล้วก็ขาด้วยนะ ผมมองไกลๆนะผมเห็นนะ กะเมอ เฮ้ย เข้าไปใกล้ๆได้ไหม เฮ้ย ชี้หน้าผมด้วย เหมือนเขาบอกอย่าเข้าใกล้นะ เฮ้ย เฮ้ย กะเมอ มันนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ต้องเอามีดออกมาเตรียมนะ เผื่อเขาเข้ามาทำร้ายผมนะ กะเมอ น้ำมันนั่นแหละ ชิคกี้เกิดไปใช้ส่วนนั้นนึกมันนั่นแหละ ถามมาทำอะไรในป่านะ เฮ้ย เฮ้ย เขาทำพิธีเขาน่ากลัวเลยนะครับ ที่ตอนผมเดินมาเนี่ยผมไม่เห็นนะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นผู้หญิงนะ มาทำพิธีกลางป่าคนเดียวนะครับ เขาเล่นของหรือเปล่า หรือเป็นร่างทรงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เมื่อนั้นมันนั่นแหละ ผมจะเข้าไปดูดีไหม อุ้ย เฮ้ย เขาโยนเนื้อหมูมาด้วยนะ อุ้ย เนื้อหมูที่เขาไหว้นะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้เนี่ยเขาเนี่ยโยนหัวหมูใส่ผมนะ เฮ้ย มันเขาท่องคาถาอะไรบางอย่างนะ เขาโยนพวกของเซ่นไหว้เนี่ย ที่เขาไหว้เสร็จแล้วเขาเฟี้ยงทิ้งหมดเลยนะครับผม หรือว่าให้เจ้าป่าเจ้าเขากินหรือเปล่านะ ผมจะเข้าไปหาน้องคนป่านะ ผมไม่ได้มาหาเขานะ แต่บังเอิญเจอนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือทางผ่านที่จะเข้าไปหาน้องนะ เฮ้ย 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 เขาเดินออกมาแล้วนะ กลัวเขาจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผมนะ ฮะ เฮ้ย อย่าเข้ามา เขาเดินไปนู่นแล้วนะ เขาไม่ได้มายุ่งกับผมนะครับ ตามไปดูนะ เขาเดินไปไหนไม่รู้นะ เดินตามดีไหม ผมกลัวผมโดนพิธีเขาอะ เหมือนเขาเดินไปนู่นแล้วนะ ก็เหมือนทางที่ผมเดินมาทางเมื่อกี้เลยนะ ก็คือทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ ที่ผมเดินมาก็คือทางนี้เลยนะ มันมีรอยฟันที่ผมฟันไว้นะ เฮ้ย ชี้หน้าผม เหมือนเขาบอกอย่าตามมานะ เฮ้ย หลังจากตรงนี้ผมไม่กล้าเดินไปแล้วนะ เพราะว่าผมจำทางตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ ก็คือเมื่อกี้ผมหลงมาตรงนี้จริงๆนะ ยังมีรอยฟันผมอยู่เลยนะ รอยมีดฟันผมนะ เขาเดินหายเข้าไปในป่าแล้ว ผมไม่ตามไปแล้วนะ ผมกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูไอ้ตรงที่ที่เขาทำพิธีเมื่อกี้นะครับ กลับไปดูนะ ที่ที่เขาทำพิธีเอาไว้นะ นี่ก็คือทางที่จะเข้าไปหาน้องคนป่าที่เล็กเจอนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นเนื้อที่เขาโยนใส่ผมนะ นี่ก็เป็นหัวหมูเลยนะครับ เมื่อกี้เขามาทำพิธีตรงนี้เลยนะ เขาโยนชิ้นเนื้อกระจายหมดเลยนะ ผมจะไปต่อดีไหม ผมไม่กล้าเข้าไปแล้วนะ ผมเจอแบบนี้นะ น่ากลัวมากเลยนะ แต่ผมเนี่ยจะขอตัวเดินออกจากป่าก่อนนะ ผมไม่เอาแล้วนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ทางแบบนี้ ผมไม่นึกว่าจะเจออะไรแบบนี้เลยนะ มาทำพิธีกลางป่าแบบเนี้ย ผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ น่ากลัวมากเลยนะครับ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย เวลาผมเจอแบบเนี้ย คนทำพิธีอะไรบางอย่างในกลางป่าแบบเนี้ย น่ากลัวมากเลยนะ ผมกลัวว่าผมจะโดนของหรือว่าเขาเล่นของใส่ผมเนี่ย มันไม่คุ้มกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยขึ้นมาวันหลังนะ ขึ้นมากับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวเนี่ยรู้สึกเจออันตรายบ่อยมากเลยนะ ผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ